สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วมีเผามาแล้ว คลิปนี้พาพี่น้องเฮามายามรอบนะครับ รอบไส้ไว้ หมู่บ้านนี่นะครับ พี่น้องรอบไส้ไว้หมู่บ้านนี่
จ้า
อีพอมาบอกอีพอไปเอาหญ้า
อีพ่อไปเกี่ยวหญ้า
เออคลิปนี้อีพอโต้งไปเกี่ยวหญ้านะครับ
แม่ลำเภาเลยจะโซโล่เอง
โอ้สิยามเอง
<laughs> สิยามเอง
อุปาโซ
เว้าแล้วเด้เว้าแต่อยู่บ้านอาจารย์ว่าเอ้า
เออ
ถ่ายพ่อก็เป็นหยังบ่บ่ถ่ายดอก
เออพอแล้วไปเอาหญ้า
เดี๋ยวแม่ลำเภาสิ โซโล่เอง
เอออ่ะยามรอบพาพี่น้องเขายามรอบเบิ่งว่าสิหมานบ่คันอีพอบ่มานะครับมื้อวานนี่ยามเบ็ดให้พี่น้องเขาเบิ่งแล้ว หลังเดียวกินสองตัว
โอ้
สุดยอดดีๆครับพี่น้องครับแม่
สุดยอดอีหลีบ่เคยเห็น
สุดยอดจริงๆ
บ่เคยเห็นอีหลี
นะครับบ่ก็โดนและละว่าบ่ได้ใช้เบ็ดแต่ว่าก็ใช้ก็คือธรรมดา แต่ว่าหลังเดียวได้สองตัวถือว่าบ่เป็น บ่เป็นเรื่องง่ายปานใดนะครับ พี่น้องเอ้า เดี๋ยวพาพี่น้องครับพยายามรอบซะก่อนก่อนที่สิได้ไปพ้อพี่น้องเฮาทั้ง กรุงเทพกรุงไทยนะครับ
กรุงเทพ <laughs> เห็นเด็กน้อยเด็กน้อยเขามามื้อนี้แหละ
พี่น้อง โอ้เด็กๆเขามาแล้วบ่
แต่มื้อวานนี้น้องสามกับหมวดพ่อยุทธพากันไป
ดึงโดมขึ้น
ดึงโดมขึ้นไว้แต่เด็กน้อยซ้อม
อ๋อเอาพี่น้อง เอฟ ซี อ่า ช่องลำเภาตะลุวันพาเพลิน เอฟ ซี พญาเภา เอฟ ซี พญาตาย
จ้ะ
อ่า เอฟ ซี พ่อโตงแม่ปีพอกันทั้งกรุงเทพทักทายได้เด้อพี่น้องเพราะว่าจานตายกับแม่ลำเภานี่อยู่มุมมืด
ค่ะ
พี่น้องให้อยู่มุมแจ้งบ่เห็นปัจจุบันเอาคือทายใหญ่แท้ปัจจุบันคันเห็นก็ทักทายได้เนาะครับพี่น้องไปก่อนสิทักทายกันเฮาเดินไป
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ยามรอบนะครับอ่าตามแม่ลำเภาไปแทนแทนแทน เดินแม่เดินเอ้ยขมักขมิ้นขนาดพี่น้องเอ้ยตื่นเช้ามานะครับ เดินเดินเดิน อ่ะเดินมาแล้วพี่น้อง ใกล้จะถึงหลังแรกแล้ว คือตามธรรมดาปกติรอบนี้เฮาใส่ไว้ สองมือสามมือเพิ่นละเพิ่นค่อยมายามกันนะครับ
เอ้าคือน้ำใสจริง
โอ้แสดงว่าบ่มีตัวกันน้ำใส <laughs> เอออ่ะไปบ่มีเฮาก็บ่ต้องเบิ่ง
บ่มีบ่นี่
บ่บ่บ่
เอาบ่
บู๊ยนายพรานใหม่พี่น้อง <laughs> คันมีน้ำเปียกรถคุณอีเล่รถแม่นแม่นบ่ยากบ่เอาหลังแรกบ่มีพี่น้องเอาเดินตามไปนะครับ
ที่
พาพี่น้องเฮาเบิ่งบรรยากาศพร้อมนะครับ เอฟ ซี มาโอ้ยมักแห้งมักอันแม่ลำพ่อกับพ่อใหญ่ตายหากิน น้ำ แบบวิว แบบยังล่ะบ้านๆเฮาว่าซั่นเพิ่นว่า <laughs> พาพี่น้องเฮาเบิ่งน้ำห้วยน้องคลองบึงไปนี่แหละพี่น้องนะครับ สัตว์สาว่าสิ่งนกหนูปูปีกไปสำหรับพี่น้องนะครับ ยามเบ็ดยามรอบไปนะครับ เป็นได้แม่หลังนี่ หึ
บ่เปียกคือเก่า
โอ้บ่เปียกเขาก็ย่างไป อืมเอาเหยาะอยู่พี่น้องคือเขาหั่งไก่นี่แหละ
เอาไปทางใดเนาะที่พ่อตรงบ่มานี่
เออบ่เป็นหยัง
โอ้ใช่นี่
เดินไปเรื่อยๆเพราะว่าสองคืนสามคืนพุ่นละเพิ่นค่อยถือกขันบ่มายามจังค่อยร้อนถือก <laughs> เป็นจังซั่นซะเพราะเพิ่นว่ารอบหรอกเนาะรอบๆเรื่อยๆ
รอบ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 
อืมโอ้ยบัวแดง บัวแดงบัวแดง สองหลังผ่านไป เบิ่งหลังที่สามเป็นไดพี่น้อง
ใช่ใบจากหลัง
สิบเอ็ดหลัง
อ๋อคือใส่ติงลิงแท้
อืมหลังนี่ก็บ่เข้า อ่าเดิน
ใส่ติงลิงบ่มีปิ่งจักตัว
บ่ <laughs> เดินโอ้นายผ่านไม่นี่เป็นไงเนาะสามหลังแล้ว นะครับ นำซอมึงดูรังนี่เป็นเยี่ยงไร เอาไอ้ละบัดนี้นายพราน เอาเอาสั่นเดี๋ยวเนาะกล่อง โทษทีโทษที เป็นไงแม่
จังว่า มันบายเบิ่งน้ำหยัง
บ่บายเลยก็ได้ดอกคันมีมีน้ำใสบัดนี้คันมีเดี๋ยวเห็นแล้วบ่ยากดอก
ติ เดี๋ยวอยากบายเนาะ
โอ้ปลาผือพี่น้อง ปลาผือปลาผือ
นี่ก็มันบ้านมันลำเภานี่เอาดินี่
เอาไปเฮ็ดยังไง
ตำสัก
โอ้ดำสาย อ่าลุยแล้วพี่น้อง <laughs> ฮะลุยน้ำเบิ่งน้ำกันครับพี่น้อง เป็นเยี่ยงไร
ยังไงนี่
เออพี่เอาเบิ่งก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยว บ่ต้องยกดอกคันมีเห็นแล้ว
บ่
แม่น
ใส่ป่านนี้บ่
แม่น้ำ บ่
ข้ามได้บ่นี่
บ่บ่ไปทางพี่ขึ้นเทิงเออขึ้นเทิง ขึ้นเทิงอึ๊บเออ เดินเดินเดินดดีเดินเดินเดิน
ไม่ใช่หมู
เออ เพิ่นมาใส่หนู
ไม่ได้ละ
นะย่างไป
เอ้า อันนี้ยังแค่เป็นจังซี่ ก็เป็นตุงลุงเป็น
ห้างนกตัวนี้
นี่ห้างนกวันนี้มองนี่เที่ยงก็จะดี้แท้
โอ เถียงเพิ่นเอาไป เราเฮ็ดห้าง เราจะมาทำรัง ไม่ยังวะนี่คือมาเปลี่ยนเรียบ
เอ้า
มันเข่าปลาติ
เดี๋ยวก็เปลี่ยนเล็บเสียบ
ยกขึ้นมึงดู มันเข่าปลาเดี๋ยวนี้มันนก <laughs> ก็ยกขึ้นมีปลาวะ
บ่มีต้องคือเปลี่ยนเล็บเสียบจังซี่
เออ มันใส่ว่านกยำ
เนาะ
เอาลงดีๆเลย
ดีแล้ว
เออฮะ บ่มีพี่น้องคุณซื่อๆ
คุณซื่อๆ
อืมไปเด้อ แม่นพ่อเขาไปเบิ่งครับพี่น้องล้างนี่ เป็นได้แม่
เห็นว่าเปียกอะไรอยู่
ฮะหันเปียก
เปียก
เปียกแบบใด
เปียก
<laughs> โอ้นายพรานแม่งนี่เป็นได้น้อยพี่น้อง
เปียกเปียกเปียกเอเล่
พี่ยกเบิ่งตัว
เปียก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 เดี๋ยวเบิ่งก่อนเด้อโอ้ยเห็นเห็นแล้ว
ฮะ
เห็นฮอตโต
เออเอาเอาดินขึ้นเอาดินขึ้นเอาดินขึ้น
เอาเห็นฮอตโต
เออเอาเอาดินเต็งปากออกเออตัวใหญ่บ่แม่
เอ้ยปลาควายไง
ใช่ใหญ่ทำได
ปลาควายไง
โอ้โอ้นางเอ้ยปากคอใหญ่มากหอดแล้ว ใช่
นั่น
อ่ะเอามาพี่เอามาพี่เอามาขึ้นโคกพี่จกออกจกได้บ่
ว่า
เอามาพี่มาพี่ชนะพี่โอ้เดี๋ยวตาโทษด้วยพี่น้องโอ้ได้ผือผือกองกองแล้ว
โอ้ย โอ้ยจะว่านาเลือนวัด
โอ้ <laughs>
เดี๋ยว
เออมีพ่อยามรอบมันนะพี่น้องเลย
จกตำบัดนี่
มาแล้วมาเออจกออกไปเลย
จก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 
อือหือเป็นไดครับพี่น้องว่ามีพ่อไปอยู่เฮียนดิ สุดยอดมากเลย นี่นะขนาด
ความสินาลา
เออนายพรานใหม่
ความสิลาประแมนตัวนี้มาอย่ามันหลอดตะไคร้
หลังนั้นแสดงว่ารอดเด้เพราะว่า
แม่นเปียกไอเลียอยู่
เออหลังนั้นนะ
อันเพราะว่าตัวน้อยๆเขามือว่านเขามาใส่มันหน่อยเนาะ
อืม
มันต้องรอบพะยแหลม
<laughs> ต้องรอบตาแหลมดิเอออ่า
รอบน้อยๆโอ้ยยุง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 
โอ้ย <laughs> ขายุ่งแล้ววันนี้มีพ่อ
คันละ
อืม
นี่แน
นี่แน่เป็นไดโอ้ถุงไม้ได้พี่น้องถุงไม้ออกงั้น
่ เอ้ยถุงไว้ถุงโอ้ถุงแม่น้ำเผาถักตะปุ่นท่านออกงั้นเตือนบ่นี่
เออเออ เออเอาเดี๋ยว
ปาดที่ทูเดี๋ยวไปใส่ไปก่อน
บ่อีพ่ออยู่ไม่ใช่ดอกอ่า
เด้
ไปแล้วพี่น้องนายพัน <laughs> โอ้ยมันขนาด อืมคุณพี่น้องควายหนู พี่น้องเห็นมันควายหนูครับพี่น้องหนูก็มีนะพี่น้องหนู ที่ทางหนู อืมทางหนู นะครับ เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ เป็นไงแม่เอ้ย คุณบ่ จักว่าพี่น้อง <laughs> จักนี่จักแบบใดเนาะ เบิ่งดู
คุณบ่นี่จังสิ
คุณอยู่ นี่มันตัวน้อยแล่นออกเดี๋ยวเบิ่งมึงพี่น้องเบิ่งมึง
ลงน้ำกันลงน้ำกัน
เบิ่งน้ำกันนี่แหละ ค่อยๆแกะขี้ดินออก มันปลาดิดำๆนะ บ่แม่
โอ้ย กี่ตัวกันดอก
<laughs> อ่าดินตึงปากไว้ เออ
กี่ตัวกี่ตัวกี่ตัว
เอาขึ้นมาดีๆ อืม เออเอาออกจากปากแล้วก็พอแล้วเอาตังเต็งดากไว้น้ำเนี่ย โอ้ในพานไม่ต้องฝึกอีกโดนนี่พี่น้อง <laughs> ให้พานไม่ต้องฝึกอีกโดนนะครับ ฮะ ฮะขึ้นมา
มันจะสอนกุ้งถึก จะสอนกุ้งถึก
เนี่ยสอนกุ้งอีกแล้ว เป็นในรังนี่เปียกเอเล่บ่
จังหวะ
หาเบิ่งได้ แถวนี้ส่งเป็นตะคือๆอยู่ แถวนี้ส่งเป็นตะคือๆอยู่ได้นี่ ว่าปลาตัวน้อย
ให้จมดากแล้วเถอะ
เอ้าถ้าเธอตัวน้อยก็สิซัดออกปากตัว
โอ้ มัน มันบอนนี่นะความหมาย
บ่เห็น
มันใสติ่งลิง
เด้
ก็เลยจมดากก็เลยดอก
โอ้พุ่นน่ะสวบบึ้มๆอยู่พุ่น
ท่านได้เข้ามาท่านหูจัก
สวบบึ้ม ท่านได้เขาไป
ท่านหูจัก
อืม
มามามา
ท่านหูจักนี่หมายถึงว่าปลาหรือว่าคน โอ้คนคนนี่หูจักแล้วว่าบ่เขา อืม นี่หลังหนึ่งอยู่ในป่านี่ อยู่ในป่าไอ้ไอ้เนี่ยก่อนนี่ พักพักตบนี่
โอ้ย มองกัน
อืมเพิ่นจันเพิ่นบ่มี จันเพิ่นบ่มี
มองกันเด้อ
อืม โอ้จอนส่งเลยพี่น้องเลย <laughs> อันส่งแล้วให้น้ำพ่อ
มองกันเด้อมองกันเด้อ
อืม เออ เป็นไง
ใส่ดี ดี
ยกเบิ้ง
ว่ากับบ่มันใจกันเลยตัวบ่มีบ่มี
บ่มีสิ ปลาคอสวบปุ๊บปุ๊บอยู่ อืมอืมใส่ไว้นี่ละบ่มีก็ได้
บ่มีก็ไว้นี่ไว้นี่
ไป ยังอีกอยู่สองหลังพี่น้องยังอยู่สองหลัง เอามีพ่อเราได้ตัวหนึ่งอยู่
ไปว่านก็ยังอันนี่คัน บ่เป็นท่าก็สิได้คนตัว
<laughs> ว่าเป็นตากันจะได้ฝนนั่นพี่น้อง เอานายพรานไหมรอบก็ใส่ไหม นายพรานก็ไหม โอ้ มีแต่แนวใหม่ๆใช่กันนะครับพี่น้อง เบิ้ง
เปียกวะนี่
ยังว่าเปียกอยู่ในน้ำ
<laughs>
<laughs> อันนี้ในน้ำต้องเปียก แต่ว่าเปียกแสดงว่าอยู่ทั้งโคก <laughs> เออโอ้เริ่มสีคล่องแล้วเว้ยพี่น้อง เริ่มสีคล่องแล้ว อืม อือค่ะ
โอ้ยเนาะ
<laughs> นอนไว้ เตียงปากไว้อย่าให้อย่าให้ยังไปขวางทางเพิ่นเขามา อืม จากมือแล้วก็ร้อนเขามาดอก นั่นละ ไม่เฮ้ยล้างมือความอ้าวเหลืออีกล้างหนึ่งพี่น้อง ไปรุ่นกัน หลังสุดท้ายนะครับ นายพรานใหม่ครับมือนี้ทดสอบนายพรานใหม่ แหกหมานตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง แหกหมานให้นายพรานแล้ว รอบก็มาใส่ใหม่นายพรานผู้ยำก็ไม่ อืม เอาเบิ้งดูหลังนี่เนี่ย
เอามันหมานเด้อหลัง
เป็น เอาหลังสุดท้ายมีพ่อว่าขอมันหมานเด้อว่าซั่น
ขอมันหมานขอมันหมาน
อืม <coughs> มันน้ำใสว่ามัน ก๋วยเตี๋ยวต้มยำเดี๋ยวนะวะ <laughs> ต้มยำน้ำใส <laughs> สังเกตได้ง่ายหรอกพี่น้องรอบคันเพิ่นเข่านี่เปียกรวด รอบกันที่
โอ้ยเนาะ
ฮะบ่มีติ
บ่มี
บ่มีก็ใส่ไว้เพิ่นตัวบาทนี่อ่ะ
โอ้ย
นายพรานไม่หมานตัวนึง นะครับ บ่เอาเอาเต็งปากแล้วเขาพี่อีก เฮ้อนะ อย่าอย่าให้เห็นปาก
โอ้
เออคมคมอันนี้ ปิดก้นน้ำ เศษไม้เอาเอาโปกก้นน้ำเออ โอเคครับพี่น้องครับโอ้ยนายพรานไหม นะครับนายพรานไหมเพิ่นเป็น นายพรานไหม <laughs> มาขึ้นมา <laughs> ได้ได้ตัวหนึ่ง รอบก็ใส่ไหม ผู้ยามก็ยามไหมเทิงยามเป็นเอือเอาข่อยยามมึงก็น่าว่าซั่นหาเทื่อหมานว่าซั่นอีพ่อมามาข่อยสิหมานคืออีพ่อบ่ว่าซั่นไม่ยังบาดนี่ ยุ่งกิน
หูไหล
โอ้อ้าวซั่นนะสุดท้ายปลายมือพี่น้องเฮาอยู่ดีกินแซ่บสู่ขู่สู่คนปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ คลิปนี้แม่ลำพ่อผู้ยามรอบได้ปลาคอกอกตัวหนึง นะครับ พอกันไหมคลิปหน้าครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
คนเถอะ